สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิสระชนคนเมืองกุมนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านดอนแก้วอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ คลิปที่แล้วเราพาทุกคนแวะไปดูที่วัดป่าอรัญวิเวกธรรมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากวัดแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกข้างวัดมาทางทิศตะวันตกนะคะ ดอนแก้วนี้มีลักษณะเป็นเกาะที่อยู่กลางน้ำนะคะ แล้วก็รอบๆของเกาะนี้ก็คือน้ำปาวนะคะ น้ำปาวแล้วก็หนองหานนะคะ ตอนนี้เราพาทุกคนเลี้ยวซ้ายออกมาทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยถ้าจะออกไปสักประมาณ 100-200 เมตรนี้ก็มันก็จะเป็นน้ำแล้วนะคะ แต่ถ้าเราไปทางด้านขวามือของเราเนี่ยก็มันก็จะเข้าสู่ใจกลางของเกาะดอนแก้วนะคะ ถนนเส้นที่เรากำลังวิ่งอยู่นี้คือ ถนนที่สามารถวิ่งรอบชุมชนดอนแก้วได้นะคะ ตอนนี้หมู่บ้านชุมชนนะคะเข้าไปก็ตอนนี้ก็ยังห่างๆกันอยู่นะคะ ในสมัยก่อนแถวนี้ส่วนมากจะเป็นสวนเป็นไร่ของชาวบ้านนะคะ บ้านแต่ละหลังก็จะอยู่ห่างๆกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีหลายๆคนหลายๆจากหลายๆที่นะคะ ก็มาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ก็เลยทำให้ชุมชนแห่งนี้มีคนอยู่เยอะขึ้นนะคะ ชุมชนดั้งเดิมของที่นี่จริงๆไม่มีบันทึกไว้นะคะ ก็มีบันทึกไว้ช่วงหลังๆ ก็คือหลังจากที่มีพระธาตุดอนแก้วแล้วนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่จะเข้ามาปักเสาหินทรายนะคะไว้รอบๆเกาะนะคะ ซึ่งก็ไม่มีบันทึกไว้เหมือนกันนะคะว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้มาจากไหนนะคะ เสาหินทรายที่ปักอยู่รอบๆเกาะดอนแก้วนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ เป็นเสาหินทรายโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยทวาราวดีนะคะ ซึ่งก็คาดว่า เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 11 นะคะ เป็นเสาหินทรายโบราณจริงๆนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็ได้มีชุมชนลาวนะคะที่ย้ายถิ่นฐานมาจากทางด้านจังหวัดยโสธรบ้าง จังหวัดร้อยเอ็ดบ้าง ชัยภูมิ โคราชนะคะ เข้ามา ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เกาะแห่งนี้นะคะ สมัยก่อนเกาะแห่งนี้ไม่มีทางที่ จะ ผ่านมาได้นะคะ ต้องพายเรือข้ามมาเท่านั้น เพราะว่าดอนแก้วมีลักษณะเป็นเกาะนะคะ แล้วก็เป็นป่านะคะ กลุ่มคนที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่กลุ่มแรกก็คือ ชาวลาวนะคะ ชุมชนลาวที่ย้ายมาแล้วก็เป็นการย้ายมาแบบมาถางป่า ไม่มีการซื้อขายนะคะ คือเป็นการมาจับจองพื้นที่นะคะ ถางป่า ใครถางได้เยอะก็ได้เยอะ ใครถางได้น้อยก็มี ที่น้อยนะคะ ชุมชนที่ย้ายมาอยู่ชุดต่อมาก็จะเป็นชุมชนลาวเวียงนะคะ ที่ย้ายเข้ามาอยู่เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ได้มีการสร้างวัดขึ้นนะคะที่ รอบๆตัวพระธาตุดอนแก้วนะคะ สมัยก่อน พระธาตุดอนแก้วนี่ก็คือเป็นเจดีย์บรรจุอัฐิธาตุของพระอรหันต์นะคะ สมัยก่อนมีพระอรหันต์รูปหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะคะที่เดินทางมา ที่จะไปสักการะพระธาตุพนมนะคะ แล้วก็แวะพักแรมที่เกาะดอนแก้วแห่งนี้นะคะ แล้วก็มีพระอรหันต์องค์หนึ่งนะคะ เกิดอาพาธขึ้นแล้วก็นิพพานนะคะ พระอรหันต์กลุ่มที่เหลือนะคะ ก็เลยช่วยกันถวายพระเพลิงท่าน แล้วก็ สร้างเจดีย์บรรจุอัฐิท่านไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็ชุมชนลาวเวียงนะคะ ที่ย้ายมาอยู่ชุดหลังนี้ก็ได้ทำการสร้างวัดขึ้น แล้วก็ เพื่อที่จะใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ แล้วก็ตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าเป็นวัดมหาธาตุเจดีย์นะคะ บ้านดอนแก้วค่ะ ก็จากหลักฐานที่อยู่ตรงตัวฐานพระธาตุนะคะ มันจะเป็น คำลาวโบราณนะคะที่ ลงลายอักษรไว้ว่า บูรณปฏิสังขรณ์เสร็จสิ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2471 ค่ะ ต่อมาชุมชนดอนแก้วนะคะ ก็เริ่มมี คนเข้ามาอาศัยอยู่เยอะนะคะ เริ่มมีการ ทำถนนตัดผ่านทำสะพานเพื่อที่จะ ใช้สัญจรไปมาได้นะคะ ระหว่างตัวอำเภอกุมภาวาแล้วก็หมู่บ้านดอนแก้วแห่งนี้นะคะ ที่บนเกาะแห่งนี้นะคะ พื้นดินจะเป็นดินที่ดีมากนะคะ เหมาะสำหรับ การปลูกผักนะคะ คนแถวนี้ส่วนมากจะปลูกผัก ปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้ทำไร่ทำสวนกันนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศที่บนเกาะแห่งนี้ดี แล้วก็สภาพเนื้อดินที่นี่เป็นดินร่วนนะคะ มีน้ำล้อมรอบทำให้ผลผลิตในการปลูกผักทำไร่ทำสวนนี้ดีมากๆนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะมีคนย้ายมาอยู่ที่ บ้านดอนแก้วนี้เยอะขึ้นนะคะ ก็มาจากตัวอำเภอบ้าง มาจากที่อื่นบ้างนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่มีแค่ชุมชนลาวนะคะ ก็ทั่วๆไปนะคะ ย้ายเข้ามาอยู่แล้วก็มีการพัฒนาปรับปรุงทำถนนที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีการตัดถนนไปจาก เกาะดอนแก้วสามารถไปเดินทางไปหลายๆที่ได้ ไม่ว่าจะเป็น จากตัวอำเภอกุมภาวาปีนะคะ แล้วก็สามารถตัดไปที่ท่าเรือทะเลบัวแดงนะคะ ที่บ้านเชียงแหวได้ ข้ามไปบ้านพันดอนได้นะคะ ตอนนี้เราก็พาทุกคน ขับรถ ชมรอบเกาะดอนแก้วแล้วนะคะ รอบชุมชนดอนแก้วนะคะ ถ้าฝั่งซ้ายมือของเรา เลยไปสักประมาณ 100-200 เมตรออกไปเนี่ย มันก็จะเป็นน้ำแล้วนะคะ แต่ถ้ามาจาก เข้าไปทางด้านขวามือเข้าไปตามตรอกซอกซอยนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นเกาะกลางของดอนแก้วแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาที่เส้นทางด้านทิศเหนือรอบชุมชนเกาะดอนแก้วนะคะ ถ้าเราวิ่งตรงไปนะคะ ก็จะเป็นวัดพระธาตุดอนแก้วแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงช่วงที่เราจะเลี้ยวขวานะคะ เป็นเส้นเดิมที่เราขับมา ถ้าใครยังจำคลิปที่เรามาไหว้พระธาตุดอนแก้วได้นะคะ คลิปเส้นที่เราจะเลี้ยวขวาออกไปนี้ก็คือเส้นที่เราวิ่งมาจากตัวอำเภอกุมภวาปีนะคะ ตรงนี้เป็นสามแยกนะคะ ถ้าตรงไปจะเป็นวัดพระธาตุดอนแก้วนะคะ ถ้าเลี้ยวขวาก็คือเส้นที่เราจะกลับไปยังตัวอำเภอกุมภวาปีนะคะ ถ้าเราวิ่งตรงไปเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะไปผ่านน้ำปาวแล้วก็ขึ้นสะพานข้ามไปยังตัวอำเภอกุมภวาปีนะคะ แล้วก็จะผ่านที่วัด ป่าอรุณ วัดป่าอารัญวิเวกธรรมนะคะ ที่เราพาทุกคนเข้าไปชม ในคลิปที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เราก็วิ่งรอบชุมชนดอนแก้ว รอบเกาะดอนแก้ว ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ แป๊บเดียวเพราะว่าเกาะดอนแก้วนี้เป็นเกาะที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็ เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชน แค่ชุมชนเดียวนะคะ ก็คือหมู่บ้านดอนแก้วนะคะ ถ้าเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านก็ถือเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะคะ ก็ปกครองง่ายนะคะ แต่ก็แบ่งไม่ได้อีกแล้วนะคะเกาะดอนแก้วก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ก็ขอปิดคลิปเที่ยวชมดอนแก้วไว้ที่ถนนเส้นที่จะกลับตัวอำเภอกุมภวาปีเลยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ